รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบลมบำรุงสมองเพิ่มความจำ ดีเทนพลัสบำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา หนังสือ วายดีเน็ทเวิร์ค รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัด ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ เกษตรไทยน่ารู้นะคะ กับมินณัฐวีรนุชกิติพรเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะมินอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น มีปัญหาเกี่ยวกับการปลูกอ้อยเหมือนกันนะคะ ปัญหานั้นก็คือเกษตรกรท่านนี้นะคะ มีการปลูกอ้อยมาเป็นระยะเวลานานเกือบ 8 ปีแล้วนะคะ ซึ่งก็ถึงเวลาที่จะรื้อทิ้งแล้ว แต่ว่าเกษตรกรท่านนี้ไม่รื้อทิ้งค่ะ เพราะว่าผลผลิตนั้นนะคะ ดีขึ้นจากแต่ก่อนมากเลย จะดีขึ้นยังไง เพราะว่าเกษตรกรท่านนี้มีการดูแลจัดการยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยพร้อมกันเลยค่ะ
มีทุกอย่างให้คุณเลือกฝัน ขอเพียงสิ่งเดียว คือใจรัก
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะมินก็อยู่ในบริเวณพื้นที่บ้านโนนลานอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ แล้วก็อยู่กับเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยค่ะ นั่นก็คือคุณกำไลพรชมหานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอเรียกพี่กำไลพรนะคะ
ค่ะกำไรพร
ถามก่อนเลยว่าปลูกอ้อยมานานหรือยัง
ปลูกมา8 ปีแล้วค่ะ
8 ปี ปลูกมา 8 ปีแล้วยังไม่ได้รื้อเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เพราะว่าปีนี้ก็กะว่าจะรื้อแต่นี้มันก็แล้งแปลงใกล้ๆเราก็รื้อไปหมดแล้ว เพราะ
อืม
4-5 ปีเขาก็รื้อกันแล้ว แต่นี้เราก็มีโอกาสได้รู้จักกับสารปรับสภาพดินที่เป็นตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ผู้แนะนำก็แนะนำบอกว่าให้ลองมาฉีดตอดูก่อนนะ รอฝน แต่นี้เราก็พอฉีดแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงมันก็เกิดขึ้น
อือฮึ
เราก็รอมาเรื่อยๆ จริงๆแล้วก็อยากจะรื้อค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันว่า เรื่องการรื้อไม่รื้อเนี่ยทำไมเราถึงไม่ใช้สารปรับสภาพดินแล้วมันดียังไงกันต่อดีกว่านะคะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนนะคะ
ค่ะ
ช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับคุณพี่กำไลพรกันต่อนะคะ เกี่ยวกับการดูแลจัดการการใช้สารปรับสภาพดินใช้แล้วทำให้ต้นอ้อยดียังไงนะคะ เดี๋ยวมาติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
ข่าวดีสารปรับสภาพดินบานเย็น เฉพาะ 50 ท่านแรก ฟรี1ซองเพื่อทดลอง
หากคุณฝันว่าอยากจะมีบ้านราคาเป็นล้านไว้อยู่
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดีปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบลมบำรุงสมองเพิ่มความจำ ดีเทนพลัสบำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา หนังสือ วายดีเน็ทเวิร์ค รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรงโดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัดธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
จะขวาหรือจะซ้ายหรือมุ่งตรงไปที่ไหนดี
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดีปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบลมบำรุงสมองเพิ่มความจำ ดีเทนพลัสบำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา หนังสือ วายดีเน็ทเวิร์ค รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรงโดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัดธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
มีรถยนต์ ขับบนถนนคนมองว่าดูดี
พี่กำไรพรคะเห็นบอกว่ามีคนให้ซองตัวอย่างมาใครเป็นคนมาแนะนำแล้วก็เขาได้แนะนำอะไรบ้าง
ค่ะก็มีคุณเศรษฐกรค่ะ
ค่ะ
มาแนะนำเขาบอกว่ามันแล้งก็ช่างมันเถอะแล้วก็ให้เรารอหมายถึงว่าให้เอาสารปรับสภาพดินวัคซีนที่เหมือนกับว่าป้องกันเชื้อราหรือว่า
อืม
ป้องกัน ศัตรูพืชเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ให้เราเอาลองมาใช้ก่อนเพราะว่าให้เรารอฝนแต่นี้ก็
อืม
พอฉีดพ่นเรียบร้อยแล้วก็ ก่อนที่จะฉีดพ่นนี่ก็ใช้รวมกัน3ตัวนี่แหละค่ะแล้วก็ น้ำ40 ลิตร
ค่ะ
ต่อสารปรับสภาพดิน1ซองค่ะ
หนึ่งซองก็คือเอามาผสมกัน
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
แล้วลักษณะของการฉีดนี่เราฉีดยังไงคะ
ฉีดลงดินค่ะเพราะว่ามันตัดต่ำแล้วมันก็ติดดินแล้วค่ะ
อืม
ก็ฉีดพ่นดินเลย
ค่ะอันนี้เราฉีดไปกี่ครั้งแล้วคะ
ครั้งแรกเลยก็ที่ฉีดนะคะจากเดือนกุมภา
ค่ะ
แต่นี้
กุมภา
มาก่อนสิงหาเราถึงมาผสม ใช้อีกที
ก็แสดงว่า 2ครั้งแล้วกุมภาเสร็จแล้วก็มาสิงหาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วลักษณะของลำต้นเนี่ยมันแตกต่างจากที่ผ่านมายังไงบ้างคะ
ค่ะจริงจริงๆแล้ว มันผ่านมาตั้ง7 เดือนเนี่ย อ้อยเราก็ไม่น่าจะดีขนาดนี้แต่นี้คือที่เราภูมิใจก็คือมันมีหน่อที่อวบอ้วนขึ้นมา
ค่ะ อืม
แล้วก็มันก็จะแน่นคือหน่อเขาก็จะแบบปกติถ้าเป็นใส่ปุ๋ยเคมีปกตินะคะ
ค่ะ
มันก็จะมีตายส่วนหนึ่งแต่อันนี้มันจะไม่ตายเลยค่ะ
แต่เห็นบอกว่าบางพื้นที่ก็มีปัญหาเหมือนกันใช่ไหม มีปัญหาอะไรบ้างอะคะ
มีค่ะ คือจะเป็นน้ำขังค่ะแปลงตรงนี้นะคะน้ำขังคือไม่เคยได้เลย
ค่ะ
ก็ประมาณเกือบ2 ไร่ค่ะที่น้ำขังแต่พอมาใช้สารปรับสภาพดินนี่
ค่ะ
ไม่รู้จะพูดยังไงว่ามันมาจากไหนอะค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันไหมคะ เราไปดูกันไหมคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะนี่ก็คือลักษณะของน้ำที่ท่วมขังนะคะแต่ว่าตอนนี้แห้งไปแล้วนะคะถ้าคุณผู้ชมสังเกตเนี่ยจะรู้สึกว่ามันก็ปกติมากเลยกอหนึ่งเนี่ยก็จะต้องมีก็คือตอนนี้ก็เริ่มมีต้นเล็กๆขึ้นมาบ้างแล้วแหละ
ค่ะ
ใช่ไหมคะปกติเนี่ยกอหนึ่งมันจะมีประมาณกี่ต้นคะพี่กำไลพร
ก็10ขึ้นนะคะ
10 ขึ้น
แต่เมื่อก่อนนี้มันจะเหลืองแล้วก็มันจะไม่ได้ผลผลิตอะค่ะตรงนี้ค่ะมันก็ได้แค่นั้นแหละแต่นี้ตอนนี้คือหน่อเริ่มขึ้นเยอะแล้วค่ะ
อือฮึ ค่ะ อ๋อใช่เพราะว่าข้างๆต้นเนี่ยจะเห็นเลยว่าต้นเล็กๆกำลังจะขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วเราคาดว่ามันจะเยอะกว่า10ไหม
เยอะแน่ๆค่ะ
อืม เห็นอย่างนี้พอใจไหมคะ
โอ้พอใจมากค่ะอย่างนี้ต้องส่งลูกเรียนมหาลัยได้แน่ๆค่ะ
อ๋อขนาดตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีปัญหาแต่ว่ายังดีขนาดนี้เลยเนาะแต่ว่ากลางๆเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะใช่ใช่คงได้เพิ่มอีกหลายหมื่นนะคะ
เนาะ เอองี้ก็แสดงว่าปีนี้ไม่ตัดแล้ว
ไม่ละค่ะ
<laughs> เอางี้ช่วงหน้าเราไปพูดคุยกับผู้ที่มาให้คำแนะนำคุณกำไลพรเกี่ยวกับการดูแลจัดการไม่ให้เราตัดแต่ว่าผลผลิตดีอย่างนี้
ค่ะ
เขามีเคล็ดลับแล้วก็มีวิธียังไงบ้างนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปร่วมพูดคุยกันค่ะ
ข่าวดีสารปรับสภาพดินบานเย็น เฉพาะ 50 ท่านแรก ฟรี1ซองเพื่อทดลอง
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบลมบำรุงสมองเพิ่มความจำ ดีเทนพลัสบำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา หนังสือ วายดีเน็ทเวิร์ค รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัด ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
ทางไปสู่ฝัน หากในวันนั้นคุณ
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบลมบำรุงสมองเพิ่มความจำ ดีเทนพลัสบำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา หนังสือ วายดีเน็ทเวิร์ค รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัด ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
มีรถยนต์ ขับบนถนนคนมองว่าดูดี อยากจะท่องเที่ยวไปมากมายในทุกที่
อยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการ เกษตรไทยน่ารู้แล้วนะคะ ในช่วงนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกับผู้ที่ให้คำปรึกษากับคุณพี่กำไลพรนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กับผู้แนะนำแล้วนะคะ นั่นก็คือคุณเศรษฐกรนาคสพัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถามก่อนเลยว่าอ้อยของคุณพี่กำไลพรนะคะ ก็คือปลูกมาเกือบ 8 ปีและกำลังจะรื้อทิ้งแล้ว
ใช่ใช่
ทำไมเราเห็นปัญหาอะไร แล้วก็เราไม่คำแนะนำว่าทำไมไม่ต้องรื้อ
ครับ
เราเห็นอะไรบ้าง
พี่เขาปรึกษาก็คือว่าเอ๊ะช่วงนี้มันแล้งมากนะครับช่วงนี้แล้งมาก
ค่ะ
นะจะทำยังไงนะครับอ้อยเพิ่งตัดไปสภาพก็คือใช้เคมีมาตลอด
ค่ะ
นะครับใช้ปุ๋ยเคมีมาตลอดดินเสียแล้วนะครับนะผลผลิตก็เริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับผลผลิตเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆแล้วก็ เป็นปีที่แล้งนะครับเป็นปีที่แล้งด้วยนะครับพี่ก็ ถามว่ามีอะไรจะใช้ไหม
อ่า
นะเราก็เลยแนะนำนะครับส่ง3ตัวนี้มาให้เลย
ค่ะ
หลังจากที่ได้ใช้แล้วนะครับอะมิโนเนี่ยนะจะช่วยในเรื่องของฟื้นฟู
ค่ะ
นะต้นพืชที่โทรมๆเนี่ยนะครับนะแปลงที่อยู่ข้างๆกันนี่ตายไปแล้ว
ทิ้งไปแล้วรื้อทิ้งไปแล้ว
นะครับ รื้อทิ้งเลย
ค่ะ
นะครับใบเหี่ยวห่อเลยนะครับหลังจากใช้อะมิโน นะมันก็จะช่วยฟื้นนะครับอะมิโนก็เหมือนกับเป็น น้ำเกลือนะครับ
ค่ะ
นะพืชโทรมๆเนี่ยพอได้อะมิโนเข้าไปเนี่ยมันจะฟื้นตัวได้เร็ว
อืม ค่ะ
ส่วนซิลิก้าก็จะเพิ่มความแข็งแรงให้ต้นพืช
ค่ะ
นะครับนะก็คือป้องกันในเรื่องของพวก เพลี้ยพวกแมลงได้ด้วยนะครับพอเขาใช้ร่วมกัน3อย่างกลายเป็นว่า
อืม
จากปีที่8ที่จะรื้อทิ้งเนี่ย
ค่ะ
นะครับไม่ต้องรื้อแล้วนะครับกลายเป็นเหมือนกับว่าสภาพเนี่ยตอนนี้เหมือนกับอ้อยตอน1ตอน2เลย
ไม่ทิ้ง ใช่เหมือนปลูกใหม่เลย
เหมือนปลูกใหม่
ค่ะ
นะครับก็ทำให้พี่เขามีกำลังใจที่จะสู้ต่อ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างตอนนั้น
นะ
ตอนแรกเลยยังให้คำปรึกษาตอนแรกเรารู้สึกยังไง
ตอนแรกก็บอกแบบว่าก็จะฉีดไปงั้นๆแหละเพราะว่ามันมองแล้วมันแรงมาก
อา ค่ะ
รอมา6 เดือนฝนก็ยังไม่ตกแต่เราก็มองอ้อยเราว่าเอามันก็ไม่ตายแต่ของแปลงอื่นก็ตายไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะพอเห็นพอต้นตอนเนี้ยเขียวต้นใหญ่กำลังจะแตกกอเรารู้สึกแตกต่างจากเดิมเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
มันภูมิใจมากๆแล้วไม่ใช่เฉพาะเรา ที่ภูมิใจคนอื่นเขา นั่งรถผ่านเขาก็จะ
เห็น
อืม
ไปเล่าให้เราฟังบอกว่าเอาใจคนขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ว่าเพราะว่าเราแบบคนแบบทำงานเกษตรไม่ค่อยเก่ง
อา
แต่นี้ ใครมาเห็นก็ว่าเอ้าเหมือนอ้อยใหม่เลยอะไร
ค่ะ
ครับ
เงี้ยเราก็ยิ่งภูมิใจอยากบอกต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะตอนนี้
ครับ
ค่ะคุณเศรษฐกรคะนอกจากคุณพี่กำไลพรจะเจอเรื่องปัญหาแล้งแล้ว
ครับ
บางพื้นที่เนี่ยก็ยังเจอปัญหาน้ำท่วมขังอีกแต่ว่าต้นอ้อยเนี่ยก็ยังสามารถเจริญเติบโตได้อย่างงี้มันเกี่ยวข้องกันยังไงอะคะ
ครับ ครับก็คือหลังจากที่เขาใช้สารปรับสภาพดินบานเย็นแล้วเนี่ยนะครับระบบรากของอ้อยเนี่ยจะดีมากนะครับนะก็ทำให้ต้นมันสมบูรณ์นะครับไม่เหลืองเลยนะครับสภาพเดิมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เลยในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ที่ลุ่มๆเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้ระบบรากดีหาอาหารเก่งนะครับไม่มีเหลืองเลยแต่กออีกต่างหาก
ค่ะ
ซึ่ง ผลออกมาเนี่ยดีมากๆนะครับ
อืมแล้วในเรื่องของอื่นๆรอบๆเรื่องศัตรูพืชแมลงแล้วก็โรคของอ้อยนี่เราช่วยด้วยไหมคะ
ครับตัวนี้ก็จะเป็นพวกอะมิโนซิลิก้า เพิ่มความแข็งแรงให้กับต้นพืช
ค่ะ
นะครับต้นจะแกร่งแล้วก็ เรื่องใบเรื่อง ทรงอะไรต่างๆเนี่ยของเขาจะดีมากนะครับเรื่องการแตกกอ
ค่ะ
ก็จะดีด้วยนะครับ
แล้วอย่างงี้ในเรื่องของรสชาติความหวานเปอร์เซ็นต์ของมันนี่จะเหมือนกับที่ปลูกแรกๆไหมคะ
ครับตัวนี้เนี่ยเมื่ออ้อยสมบูรณ์ นะครับเมื่ออ้อยสมบูรณ์เนี่ยนะครับทุกอย่างความหวานอะไรต่างๆก็จะดีขึ้น
ค่ะ
เพิ่มขึ้นนะครับ ผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้นที่สำคัญก็คือลดต้นทุนในการผลิตนี่แหละ
ลดต้นทุน ค่ะแล้วในเรื่องของ ขั้นตอนส่วนผสมอะค่ะมันมีส่วนเกี่ยวข้องกันไหมคะครั้งที่1ครั้งที่2เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง
ครับ ครั้งที่1เนี่ยนะครับเราก็จะเน้นในเรื่องของสารปรับสภาพดินก่อน
ค่ะ
นะครั้งที่2เนี่ยนะครับครั้งที่2จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีพวกโรคแมลงมารบกวนเนี่ยก็ต้องใช้นะครับก็ใช้ตัวอะมิโนซิลิก้าเสริมเข้าไป
ค่ะ
นะครับนะอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นต้องใช้นะครับนะซึ่งใช้ไปในปริมาณน้อยมาก
ค่ะ อืม
นะครับนะหนึ่งซองต่อ1ไร่นะถือว่าประหยัดมากๆนะครับ
ค่ะ แล้วอย่างงี้เห็นบอกว่าจริงๆควรที่จะใช้3รอบ
ครับ
ในรอบที่3เนี่ยจะช่วยในเรื่องของอะไรอะคะ
ถ้าเป็นในรอบที่3เนี่ยนะครับจะเป็นเขาเรียกว่าสารเพิ่มผลผลิต ตัวนี้จะเพิ่มในเรื่องของความหวานได้
อืม
นะครับนะเพิ่มความหวานเรื่อง การเติบโตเนี่ยนะครับนะของเขาเนี่ยจะต้องใช้ตัวสารเพิ่มผลผลิตอีกรอบหนึ่งจะดีมากๆนะครับเพิ่มความหวานได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรทางบ้านหน่อย
ก็อยากฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะคะ ที่ ใครเจอภัยแล้งเหมือนบ้านโนนลานนะคะ ก็อยากให้ ได้มีโอกาสได้ใช้สารปรับสภาพดินนี้ ตรงนี้ก็พอเรามาเห็นผลผลิตแล้วเราก็ภูมิใจบอกต่อกัน
ค่ะคุณเศรษฐกรบ้างค่ะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อย
ครับ สภาพปัญหานะในแต่ละปีนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะครับบางทีก็ แล้งมากบางทีก็น้ำเยอะเกินนะครับแต่ของเราเนี่ยหลังจากที่ได้ใช้แล้วเนี่ยมันจะช่วยได้นะครับก็คือสามารถทนแล้งได้ดี
ค่ะ ค่ะ
นะน้ำแช่ก็ไม่เป็นไรนะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันช่วยได้เกษตรกรได้เยอะเลย
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือลดต้นทุน นะเพิ่มผลผลิตนะครับพี่เขาก็จะตัดได้จำนวนตันได้มากขึ้นอีก
ใช่อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เกษตรกรหลายๆท่านหวังไว้อยู่แล้ว
นะครับ ใช่ใช่ครับ
ค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเรามีการจัดระบบบริหารจัดการที่ดีนะคะไม่ว่าจะเจอภัยแล้งปัญหาน้ำท่วมขังเนี่ยพืชผลผลิตของเรานะคะก็จะสามารถเจริญเติบโตกับปัญหาต่างๆที่เจอได้อย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าเราต้องใจเย็นๆนะคะหาวิธีการดูแลที่ถูกต้องเหมาะสมกับพืชที่เราปลูกนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเศรษฐกรแล้วก็คุณพี่กำไลพรมากๆเลยที่สละเวลามาให้สาระความรู้ของเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ น่าดีใจแทนคุณพี่กำไลพรมากๆเลยนะคะกับการปลูกอ้อยมาเป็นระยะเวลานานถึง8ปีซึ่ง8ปีเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะคะพอมีการจัดการที่ดีนะคะจาก8ปีเนี่ยก็ยืนยันว่าน่าจะเพิ่มไปได้อีก3ปีรวมเป็น11ปีด้วยกันนะคะเห็นไหมคะว่าเกษตรกรที่มีระบบการดูแลจัดการที่ดีนะคะมีการแก้ปัญหาอย่างตรงจุดผลผลิตทางการเกษตรก็จะต้องเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเลยค่ะเกษตรกรท่านใดนะคะมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถสอบถามมาที่รายการของเราได้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเกษตรไทยน่ารู้นะคะบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัดสารปรับสภาพดินบานเย็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโกเรจินดีแล้วกลับมาพบกับรายการเกษตรไทยน่ารู้ได้ใหม่ทุกวันพุธเวลา 5:00 ถึง 5:30 ทางททบ.5 แห่งนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
การปลูกอ้อยมาปีที่ 8 นี่นะครับ คือการใช้ปุ๋ย ปลูกอ้อยโดยใช้ปุ๋ยเคมีนี่นะครับก็ ปีที่8เนี่ยทำให้ดินเนี่ยแข็งกระด้างนะครับแล้วก็ พืชเนี่ยไม่กินปุ๋ยนะการแตกรากแตกกอเนี่ย คือพูดง่ายๆไม่สามารถจะแตกกอได้แล้ว จนทำให้เกษตรกรเนี่ย รื้อทิ้งนะครับแต่เมื่อเราใช้สารปรับสภาพดินเข้าไปเนี่ยนะครับ มันจะไปช่วยกระตุ้นการทำงานของจุลินทรีย์ทำให้ดินเนี่ยร่วนซุยนะครับ แล้วก็ทำให้การแตกรากนะและแตก หน่อของอ้อยเนี่ยจะดีขึ้น ประการสำคัญนะครับ ปุ๋ยเคมีที่ใช้ เป็นระยะเวลา 8 ปีมันสะสมอยู่ในดินเนี่ยนะครับที่พืชไม่สามารถที่จะกินได้เนี่ยเมื่อใช้สารปรับสภาพดินเข้าไปเนี่ย พืชปุ๋ยที่ตกค้างเนี่ย อ้อยก็สามารถดึงกลับมาใช้ได้เพราะนั้น จึงแนะนำให้ว่าการปลูกอ้อยเนี่ยควรจะใช้ สารปรับสภาพดินคู่กับปุ๋ยเคมีนะครับเพื่อจะได้เสริมกันนะครับเพื่อจะให้ระบบนิเวศ วิทยาของดินเนี่ยได้มีกิจกรรมนะได้มี จุลินทรีย์ทำงานพวก ไส้เดือนพวกอะไรต่างๆพวกนี้มีกิจกรรมในการ ให้ดินเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ
ข่าวดีสารปรับสภาพดินบานเย็น เฉพาะ 50 ท่านแรก ฟรี1ซองเพื่อทดลอง